สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเอาปลาขอนครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะครับเนาะ มันแห้งพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกมาดน ท่าฟ้าท่าฝนพี่น้อง ก็เลยมาเอาครับคันบ่มาเอามันก็ตายถิ่มซื่อๆแม่นบ่ตายก็ นกกดครับ นกตูมจั่งซี้ เพิ่นมาเลาะกินครับ ช่วงนี้นกเจ้าบ่ทันมาครับ ก็สิมีม่วนปลาข่อน้อยครับปลาเข็งจั่งซี้ครับ ปลาซิวบ่ค่อยมีครับผม เพราะว่าปีนี้ฝนบ่ดีปานใดแต่ทางอื่น เบิ่งข่าวเบิ่งหยังแล้วของเพิ่นดีครับ แต่แถวบ้านผมนั่น ฝนบ่ดีอีหลีครับปีนี้ มาช่วงแรกมาให้ได้ดำนาแล้วก็ ค่อยมาหับมาหายไปครับตกแหน่บ่ตกแหน่ครับ ก็ปูไว้ครับพี่น้อง แนวอยากแนวกินบ้านเรา บ่อึดบ่อยากครับ อาหารบ้านเราครับพี่น้องหากินไปแบบนี้แหละครับหน่อไม้แหน่ ปลาแหน่ช่วงนี้ปลาขอนก็เอาปลาขอนครับ ตัวใดใหญ่ก็เอาไปกินครับตัวใดน้อยก็เอาลงหนองสาเลี้ยงไว้ซะก่อนครับผม พ่อแม่เพิ่นพาอยากพากินมาแต่น้อยเนาะครับเนาะ เพิ่นพาหาพากินแนวนี้แหละครับ วิถีคนบ้านเราคนอีสานบ้านเราครับ ใส่เบ็ดกบแหน่ หาปลาขอนแหน่แนวนี้ล่ะครับ เอาไปป่นก็ได้พี่น้อง เอาไปปิ้ง กินกับตำบักถั่วจั่งซี้ถ้าตัวใดพอปิ้งครับ แต่น้อยน้อยก็ถือกะต่าครับกับสวิงนำก้นพ่อ ช่วงนี้พ่อเพิ่นบ่อยู่นำแล้วครับ ก็ได้หากินเองแบบนี้ล่ะครับผม ตามรอย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดมาครับ จักหน่อยถ้าขอนบ่เบิดครับลมหนาววีวีมาก็ หากบบ้อแหน่ ปลาลงรีล่ะครับปลาลงรีปลาบืนครับแถวบ้านเรา ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เพิ่นรับชม ฝาก ช่องให้เด้อครับช่องน้องใหม่ครับพ่อใหญ่ดาวกับบ่าวป๋อ ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม